สวัสดีค่ะ พบกับ Sonya Variety ค่ะ มาอัปเดตเรื่องดีๆจากสถานเสาวภาสภากาชาดไทยนะคะ สถานเสาวภาสภากาชาดไทย ขอเชิญประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มาก่อน ลงทะเบียนฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์ม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ วัคซีนได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาดจีนนะคะ ระบบจะเปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป กำหนดฉีดวัคซีนในวันที่ สิบแปด และ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คำชี้แจงนะคะ หนึ่ง สำหรับประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สอง หญิงตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป ขอให้นำเอกสารการฝากครรภ์มาในวันฉีดวัคซีนด้วยนะคะ สาม บริการให้กับผู้ที่ไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า มาก่อน หากตรวจพบว่าท่านเคยได้รับวัคซีนมาแล้ว ขอสงวนสิทธิ์ในการรับบริการนะคะ สี่ ก่อนกรอกแบบฟอร์มนี้ กรุณาลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมเพื่อรับวันนัดนะคะ ห้า เจ้าหน้าที่จะยืนยันวันนัดหมายผ่านระบบหมอพร้อม หรือข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ หก กรุณามาตามวันเวลาที่นัดหมาย เพื่อลดความแออัดในการรับบริการ หากท่านไม่มาตามนัดที่ท่านเลือกในระบบก็จะถือว่าท่านสละสิทธิ์นะคะ เจ็ด สถานที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม ณ ตึกราชูทิศ สถานเสาวภา สภากาชาดไทย ถนนพระรามสี่ ปทุมวัน กรุงเทพมหานครนะคะ แปด ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม หก แปด หก ค่ะสำหรับการเดินทางมารับบริการวัคซีนที่สถานเสาวภาสภากาชาดไทย แนะนำให้ท่านเดินทางมาด้วยรถสาธารณะ ได้แก่รถไฟฟ้าใต้ดินหรือ เอ็ม อาร์ ที สถานีสามย่าน ฝั่งจามจุรีสแควร์นะคะ เนื่องจากที่จอดรถมีที่จำกัดค่ะ สำหรับแบบฟอร์มในการลงทะเบียนในวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาที่จะถึงนี้นะคะ ซอนญ่าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ หรือว่าท่านจะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ต้องรอวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงจะสามารถลงทะเบียนจองวัคซีนได้นะคะ ซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ ขอทุกท่านปลอดภัยและโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ